กลุ่มจิตอาสารถซิ่งสุโขทัยได้นำน้ำดื่มจำนวน เจ็ดร้อย โหล แบ่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค และได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ สาม ตำบลเมืองบางขลัง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย โดยมีชาวบ้านเดินทางมารับน้ำดื่มกันเป็นจำนวนมาก จากนั้นเดินทางไปมอบน้ำดื่มยังวัดป่าโพธิ์ทองให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่ขาดแคลนน้ำดื่มอีกด้วย นางบุญยวีจงอยู่เย็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามกล่าวว่าตำบลเมืองบางขลังมีปัญหาน้ำประปาขาดแคลนแถมยังส่งกลิ่นเน่าเหม็นซึ่งนำมาใช้อุปโภคบริโภคไม่ได้หลังจากชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำประปาหมู่บ้านที่สูบจากคลองน้ำฝายหน้าวัดปากคลองช้างตำบลเมืองบางขลังอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยในหมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่สี่ผลิตประปาส่งจ่ายให้ชาวบ้านทั้งสี่หมู่บ้านใช้อุปโภคบริโภครวมเกือบห้าร้อยครัวเรือนประชากรกว่า หนึ่งพัน คนน้ำมีสภาพขุ่นดำตกตะกอนเป็นคราบและมีกลิ่นเหม็นเน่านำไปอาบแล้วเป็นผื่นคันโดยชาวบ้านบอกว่าทนใช้น้ำสกปรกเหม็นเน่าแบบนี้มานานกว่าหลายปีแล้ว ด้านนายจิรชาตินาคสวัสดิ์นายอำเภอสวรรคโลกได้ลงพื้นที่เร่งช่วยเหลือโดยเบื้องต้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยได้นำรถแมคโฮมาขุดลอกคลองนำวัชพืชที่ขวางทางน้ำขึ้นและใส่สารบำบัดน้ำเสีย อี เอ็ม จำนวน หกร้อย ลิตรเพื่อดับกลิ่นน้ำเสียที่เน่าเหม็น ณัฐวดีพ่วงหงส์รายงาน
พี่น้องของหมู่ที่สามของเรานะคะ ขอให้ท่านนะคะส่งตัวแทนหลังคาละหนึ่งท่านเพื่อมารับน้ำดื่มนะคะ วันนี้มีกลุ่มรถซิ่งสุโขทัยนะคะ ใจดีนำน้ำดื่มมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ไม่ได้เลยช่วยก็บ่นไม่ช่วยก็บ่น เลี้ยงให้ด้วยฮะ ไม่อยู่ในวัดนะเนี่ยเอาวัด แล้วปีนี้อดน้ำเยอะไหมครับ
เยอะ
หรือน้ำประปามันกิน
น้ำประปามันกินไม่ได้แล้วต้องเขามาใส่ถังต้องมาเอากันเนี่ย
อ๋อ แล้ววันนี้เป็นไงบ้างที่เอาข่าวน้ำมาแจกเยอะแยะเลยเนี่ย
อ้าวดีใจ
ฮะ
ดีใจ
ดีใจเนาะ
เวลาตู้หัวฟักบัวมาลาดนี่ขี้โคลนบนหัวป้านะ
มีขี้โคลนมันหัวด้วย
เออ เอาฟักบัวลาดเนี่ย
อ๋อ
เหม็นน่ะ
ค่ะก็ ดีใจนะคะที่อ่ายัง อ่า ยังแบบว่าเออมีน้ำจิตน้ำใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแทนชาวบ้านของหมู่ที่หนึ่งสองสามสี่ด้วยนะคะ ก็คือ อ่าตอนนี้ขาดแคลนน้ำดื่มค่ะ น้ำประปามันดื่มไม่ได้ค่ะ ตามที่เป็นข่าวนะคะ ก็ จะ นำน้ำไปแจกจ่ายให้ให้ครบทุกหลังคาเรือนนะคะ ก็ขอบขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ